ชาดก ที่หิมแม่น้ำ มองหนึ่ง ซึ่งแม่มองนี่มันจะเป็นจีไหลมาบรรจบ อยู่แม่น้ำคงคา ตอนนั้นก็อยู่ทางภาคเหนือของปุละกรุงพาราณสี พระราชาแห่งแคว้นนั้นหลังจากที่เพิ่นได้ปราบผู้ไล่ใต้แดนจนกระทั่งลาบคาบเพิ่นก็กลับมาด้วยความภาคภูมิใจในชัยชนะของเพิ่นเพิ่นก็เลยแวะพัก หมู่พ้นของเพิ่นภายใต้ห่มไม้หิมฟังแม่น้ำ ได้อาบน้ำอยู่แม่น้ำนั่น ล้างร่างกายแล้วกับประทับนั่งท่ามกลางการอารักขาของกลุ่มทหาร ก็ได้สนทนากับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสนิทสนมด้วยความเบิกบานสำราญจิตใจ เพิ่นก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยเฮานี่ภูมิใจในฝีมือการรบของทหารของเฮาแท้ๆแต่แม้นว่าทหารทุกคนตลอดโจรประชาชนของเฮาบ่แตกแยกกันร่วมใจกันปราบปรามศัตรูของประเทศโดยพร้อมเพรียงกันจังซี่ อย่าว่าแต่ศัตรูภายในจังซี่เลยศัตรูภายนอกนี่แม้สิเข้มแข็งปานใดก็บ่อาจสิทำลายเฮาได้ ความสามัคคีเนี่ยมันก็คือหัวป้องกันบ้านเมืองที่แข็งแกร่งที่สุด หรือว่าพวกเจ้านี่สิว่าจังไดว่าซั่น คือพระราชาเพิ่นก็ได้ถามหมู่มหาดเล็กถามหมู่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ๆแต่พวกมหาดเล็กเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าแม่นแม่นแม่นเป็นความจริงก็น้อย แต่ว่า ข้าพระองค์นี่เห็นว่าขวัญและกำลังใจของทหารและกับประชาชนนี่อยู่ที่พระองค์ได้การที่พระองค์เสด็จออกเยี่ยมยามและก็สนใจในการปราบปรามน้ำด้วยพระองค์เองจังซี่เหตุให้เกิดขวัญดีในการสู่รบอย่างยิ่งพระองค์ก็ชื่อว่าได้มอบความชนะทั้งปวงได้ขน้อย เมื่อสิ้นเสียงการกราบทูลของมหาดเล็กก็มีเสียงดังขึ้นจากชายป่าใกล้ๆแม่น้ำนั่นยังบ่มีผู้ใดคาดคิด เสียงนั่นว่าจังไดเสียงนั่นว่าโอ้ยเฮาชนะแล้วเฮาชนะแล้วว่า ได้ยินเสียงห้องเสียงตะโกนเสียงห้องว่าเฮาชนะแล้วเฮาชนะแล้วว่า พระราชาก็พอได้ยินก็ตกใจที่ได้ยินเสียงจังสั้นโดยบ่คาดคิดก็สั่งให้ทหารนี่เตรียมการสู้รบ ทุกคนจะเตรียมรับมือป้องกันการจู่โจม ถึงพระราชาโดยกระทันหัน กวดสายตาแนมหาศัตรูที่เป็นเจ้าของเสียงโดยระมัดระวัง แต่ว่าบ่ปรากฏ ศัตรูแต่อย่างใด นอกจากชาวไฮ่ผู้หนึ่ง นุ่งผ้าขาดกะหลุ่งกะลิ่งแลนออกจากพุ่มไม้หิมฟังแม่น้ำและก็ฮ้องตะโกนบอกว่าเฮาชนะแล้วเฮาชนะแล้ว เฮาสิบ่มีมือแพ้อีกต่อไป ว่า ผู้ชายผู้นั้นบ่มีอาวุธใดอยู่ในมือแลนเข้ามาทั้งกลุ่มทหารด้วยกิริยาอันเอิบอิ่ม พอใกล้หอดหม่องประทับพระราชาก็เลยรับสั่งให้เจ้าหน้าที่เอิ้นผู้ชายผู้นั้นให้หยุด และก็ให้นำโตมาเข้าเฝ้า เจ้าหน้าที่ราชบุรุษเข้าไปใกล้และก็ออกคำสั่งบอกว่าหยุดหยุดว่าซั่นพระราชาประทับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่พุ่น มีรับสั่งให้เข้าไปเฝ้าเพิ่นเดี๋ยวนี้ว่าซั่น เรื่องอีหยังล่ะเจ้านาย ข่อยนี่บ่ได้ล่วงละเมิดกฎระเบียบอันใดเหตุใดพระราชาเพิ่นจึงสั่งให้ ข่อยเนี่ยเข้าไปเฝ้าเพิ่นเล่าว่าซั่น ชายหนุ่มผู้นั้นบุรุษหนุ่มผู้นั้นก็ตอบ แต่ก็บ่ได้ขัดขืนหรือว่าแสดงความประมาที่เข้าเฝ้าพระราชาแต่อย่างใด เสียงพระราชาก็ตัดขึ้นบอกว่าเข้ามาเข้ามา เจ้าบ่มีผิดอีหยัง แต่ว่าเฮานี่สิขอถามเจ้าจักอย่างว่าซั่น บุรุษเศร้าให้ผู้นั้นก็เข้าไปใกล้ๆก็ค้านไปตามประเพณีนั่นล่ะ แล้วก็ถวายบังคมนั่งที่เหมาะที่ควรหม่องหนึ่ง พระราชาก็ทัดถามขึ้นว่าเจ้านี่เป็นไผ มาเฮ็ดอีหยังอยู่หม่องนี้ว่า โอ้ยข้าน้อยนี่ก็เป็นคนทุกข์คนยากมีอาชีพเฮ็ดไร่ไถนาจึงสิล่ะข้าน้อยว่า ผู้ชายผู้นั้นก็ตอบยังชัดไปชัดคำเอ้าเจ้าทำมาหากินทั้งเฮ็ดไร่ไถนาเป็นยังไงล่ะคือสิพ่อมีเก็บมีกินไว้ที่เนาะว่าซั่นบ่ข้าน้อยว่าซั่นผู้ชายผู้นั้นก็กราบทูล ข้าน้อยนี่เกิดมาในครอบครัวยากจนข้าน้อย บ่มีสมบัติเป็นมรดกเมื่อพ่อแม่ตายลง ก็หากินด้วยลำแข้งของเจ้าของโดยบ่ได้มีสมบัติอันใดนอกจาก เสียมกุดกุด เสียมกุดกุด นอกจากเมล็ดพันธุ์ผักกาดทำนี่ละ ที่ข้าน้อยได้สองอย่างนี่ละเลี้ยงโตว่าซั่นได้จอบได้เสียมได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดก็ซ้ำนี่ละเลี้ยงตนเลี้ยงโตว่าซั่น เอ้า เหตุจังไดล่ะเจ้าจึงมาอยู่ที่พุ่มไม้แล้วก็มาตะโกนเสียงบักดังหนึ่งว่าเฮาชนะแล้วเฮาชนะแล้ว เจ้าไปชนะผู้ใดมาดอกว่าว่าซั่น พระราชาก็ถามบ่ข้าน้อยบ่ได้ชนะบุคคลใดดอกข้าน้อยว่าซั่น ผู้ชายผู้นั้นก็กราบทูลแต่ว่าข้าน้อยเนี่ยชนะโตเองได้ก็เลยอุทานขึ้นมาด้วยความดีใจข้าน้อยว่าซั่น ข้าน้อยชนะเจ้าของนี่ล่ะก็เลยมันเปล่งอุทานออกมาด้วยความดีใจว่าซั่นเอ้าหมายความว่าจังไดหมายความว่าจังไดเล่าให้เฮาฟังที่ล่ะว่าซั่นพระราชาก็ซักถามด้วยความสนจิตสนใจ ผู้ชายผู้นั้นก็เลยบอกว่าโอ้ยคือจังซี่เรื่องมันสิยาวแน่จังหน่อยได้ขอหน่อยได้ว่าซั่น ผู้ชายผู้นั้นก็เริ่มเล่าแล้วบัดนี้ว่าเนื่องจากนี่ข้าพระองค์เนี่ยอาศัยพันธุ์ผักกาดและก็เสียมกุดกุดเล่มหนึ่ง นี่ละ เฟือนดินปลูกผักนี่ละเมื่อได้ผล จะนำไปขายท่องตลาดก็ได้เงินมาเป็นค่าอาหารบ้าง แต่ว่ามันก็หน่อยเหลือเกิน การกินอยู่ก็เป็นไปอย่างโอ้ยกระเบียดกระเกียนบางมื้อก็ได้กินบางมื้อก็อดแล้วก็หน่อยก็รู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิต เห็นพระสมณะทั้งหลายเพิ่นถือบาตรเที่ยวบิณฑบาตแถวบ้านและก็กลับไป เพิ่นทั้งหลายก็มีอาหารเลี้ยงชีพอย่างอิ่มหนำก็เลยคิดว่า เฮาเองนี่หากินด้วยการฟันดินอาบเหือต่างน้ำยังอดอยากสู่ชีวิต โอ้ยสู่เป็นพระบ่ได้ว่าซั่นเมื่อคิดได้จังซั่นข้าน้อยก็เลยมีใจน้อมไปในการบวชบ้าง ขอเดชะการคิดจังซั่นสิผิดสิถูก ข้าน้อยก็บ่ได้คำนึงก็เลยตัดสินใจขอบวชเพื่อท่องตัวเองบ่แม่นด้วยศรัทธาดอกแต่ว่าสิทิมจอบทิมเสียมกับเมล็ดผักก็เสียดาย เพื่อว่าอยู่ในเพศบรรพชิตเป็นนักบวชบ่ได้ก็สิได้ศึกษาลาเพศออกมาและก็อาศัยเครื่องมือนั่นทำมาหากินสืบไป ข้าน้อยก็เลยเอาของสองสิ่งเนี่ยไปเสื่องไว้ แล้วก็เข้าไปขอบวชกับพระในวัดหนึ่ง ข้าแต่พระองค์เอ้ยเมื่อได้บวชเขาอีหลีแล้วเนี่ยข้าน้อยก็เลยฮู้ด้วยตัวเองว่าห้วยการบวชที่เข้าใจว่าเป็นความสบายนั่นเนี่ยแนมผิวเผินอาจสิสบายจริงแต่ว่ามันก็เป็นความสบายทางกายนั่นเด้ แต่ว่าทางจิตใจได้รับความกดดันทรมานอย่างยิ่ง เพราะว่าการบวชนี่บ่แม่นเพียงการต่อสู้ทางกายแต่ว่ามันเป็นการปฏิบัติเพื่อสู้กับอารมณ์ทางใจข้าน้อยก็เลยโอ้ยปล่อยเนี่ยล่ะคือว่าเฮาเนี่ยเคยปล่อยโตตามสบายตามอารมณ์มาแล้วเมื่อมีข้อบังคับตามลัทธิการบวชก็เลยรู้สึกท้อถอยก็เลยคิดอีกว่าความเป็นอยู่อย่างฆราวาสเนี่ยแม้ว่ามันสิเมื่อยทางกายแต่ว่ามันก็เป็นอิสระทางใจที่มันบ่มีสิกขาวินัยบังคับ เมื่อคิดจังซี่ความคิดจะหวนไปที่ เสียมที่จอบกับเมล็ดผักที่เสื่องไว้นั่นละก็เลยเกิดความยินดีที่สิศึกษาลาเพศออกมาทำกินด้วยจอบด้วยเสียมกับเมล็ดผักอีกคือเก่าอีกว่า เมื่อหากินทางเฮ็ดให้ได้บ่ดนบ่นั่นความเหน็ดเหนื่อยและก็ความอดอยากมันจะมาเตือนให้นึกถึงผ้าเหลืองก็เลยหันเข้าหาวัดอีกเทื่อ โดยเสื่องจอบเสียมกับเมล็ด ผักไว้เนี่ยในหม่องเก่า ข้าน้อยก็เลยได้เวียนบวชเวียนศึกอยู่จังสี่ถึงหกเทื่อเด็ จนมาถึงเทื่อนี่รู้สึกตัวเองว่าโอ้ยเป็นคนที่หาความแน่นอนบ่ได้ ก็เลยตัดสินใจว่าสิบวชให้มันเด็ดขาดจักเทื่อเถาะว่าซั่น พระราชาพอได้ยินผู้ชายผู้นั้นเว้าก็เลยเว้าขึ้นบอกว่า ท่านผู้เจริญ ที่เจ้าสึกออกมาเนี่ยคือสิมีผู้ใด คือสิห่วงผู้ใดจักคนหนึ่งอย่างหน่อยก็บ่แม่นห่วงเรื่องมาตุคามแม่ยามแม่ยิ่งบ่จึงเฮ็ดให้เจ้าบวชต่อไปบ่ได้แม่นบ่ว่าซั่น บ่ข้าน้อยว่าซั่นบ่ ข้าน้อยบ่มีบุคคลใดที่ควรห่วง มีสิ่งที่ห่วงอยู่ชิ้นเดียวก็คือจอบเสียม กุดๆนี่ล่ะกับเมล็ดพันธุ์ผักนี่ล่ะคิดถึงสิ่งนี้ยามใดก็เฮ็ดให้มั่นใจว่าโอ๊ยศึกษาลาเพศไปแล้วก็บ่อดตายเพราะว่ามันมีทุนอยู่บ้างแล้ว ก็หน่อยก็เลยหักห้ามใจสิบ่ให้ศึกแต่ว่าไอ้เจ้าของสองสิ่งที่ค่อยทาอยู่น่ะนะมันก็มาอยู่ในห่วงความคิดอยู่โดยสม่ำเสมอข้าน้อยก็เลยนี่ล่ะต้องศึกษาลาเพศไปเพราะว่าของสองสิ่งนี่แล้วว่าซั่นจอบเสียมกับปีนี่ล่ะเมล็ดพันธุ์ผักนี่ละว่าซั่น เมื่อจับสาเหตุได้จังสั่นข้าน้อยก็เลยคิดสละของสองสิ่งให้เด็ดขาด ก็เลยเอาของสองสิ่งเนี่ยมาที่ท่าน้ำ คิดสิย้อนชิมลงในน้ำให้มันเบิด สิ้นเรื่องสิ้นเล่าไปจักเทื่อว่าซั่น แต่ว่าพ่อสิทิ่มอีหลีความเสียดายก็เกิดขึ้นอีกก็เลยทิ่มบ่ลงใจหนึ่งก็อยากสิทิ่มอีกใจหนึ่งก็อยากสิเก็บไป โอ้ยจิตใจสองวาละมันสู้รบกันเด้ ทิ่มกับบ่ทิ่มนี่ล่ะใจนี่ล่ะมันสู้รบกันอยู่จังซี่ ตั้งแต่เช้าพุ่นละฮอดเที่ยงพุ่นละโอ้ยข้าน้อยก็ยังทิ่มบ่ลง วังยานี่เมื่อมาจะเข้าวังยานี่ข้าน้อยก็ตัดสินใจเด็ดขาดก็เลยหลับตาเอาหอผ้าและก็จอบเสียมเวียงไปตั้งหัวหลายรอบเด้แล้วก็เวียงให้มันตกน้ำไปโดยบ่กำหนดจิต หลับตาอีกจะเข้าหนึ่งพอมื่นตากับปรากฏว่า จอบเสียงมันหายไปทางทิศใดกับบ่ปรากฏว่า พอล่าซาพ่อได้ยินเสียงของชายหนุ่มเว้าด้วยความหนักแน่น ก็เลยบอกว่า การเวียงของฉิมบ่น่าสิต้องลำบาก มันมีวิธีการหลายจังซี่เวียงลงน้ำแล้วก็แล้วกันเหตุใดจึงต้องเฮ็ดจังซั่น พระราชาก็ถามพอถามก็คบขันอยู่ในหมักหัวจิตหัวใจคือกัน ผู้ชายผู้นั้นก็เลยเว้าสู่เพิ่นฟังบอกว่าโอ้ยข้าแต่ท่านเอ้ย ธรรมดาใจของมนุษย์ปุถุชนเนี่ยมันกลับกอกง่ายเด้ ถ้าคิดสิเฮ็ดดีในขณะใด ก็ควรเฮ็ดโดยเร็วโดยไวเด้ ถ้าแม่นมั่วปล่อยไว้ให้มันเนิ่นนานไปนี่ความชั่วมันอาจสิกลับมาคล้องจิตใจได้ ถ้าเขาหน่อยสิย้อนล่องไปในน้ำจิ้มมื่นตาเบิ่งก็ต้องฮู้จักว่าจอบเสียมเนี่ยมันตกอยู่หม่องใดแม่นบ่ เมื่อบังคับใจจากความโลภบ่ได้ก็สิหวนกลับไปงมหามันอีกล่ะก็เลยหลับหูหลับตาโยนไปยังบ่มีจุดหมายเมื่อมื่นตาบ่เห็นห้อยกระเพื่อม บ่เห็นห้อยน้ำมันกระเพื่อมแล้วจึงบ่ฮู้ว่ามันอยู่หม่องใดเนี่ยความพยายามที่สิงมหาอีก ก็บ่มีแม่นบ่พ่อข้าน้อยเฮ็ดได้จังซี่ก็เกิดปีติสมนัตใจเหลียว ก็เลยได้เปล่งอุทานออกมาโดยบ่ฮู้โตข้าน้อยว่า ว่าเฮาชนะแล้วสิตังเมสิตังเมเฮาชนะแล้วว่าซั่น ข้าน้อยหมายความว่านี่ล่ะชนะโตเองที่มีความโลภเข้าครอบงำได้แล้วโดยเด็ดขาดบ่ได้ชนะผู้ใดผู้หนึ่งดอกข้าน้อยว่าซั่น พระราชาพ่อได้ฟังจังซั่นก็เลยบอกว่า เจ้าเอ้ยอันความชนะนั่นเนาะ บ่ว่าผู้ใดที่ชนะในกรณีจังใดมันก็ย่อมเกิดความภาคภูมิใจทั้งนั้น เฮาเองเนี่ยก็ชนะศัตรูที่ก่อความกำเริบมาใหม่ๆก็กำลังภูมิใจอยู่ในขณะนี้ ความชนะเทื่อนี้เป็นความชนะขั้นเด็ดขาดของเฮา เป็นอย่างไรล่ะผู้ชายหนุ่มผู้นั้นก็พอได้ยินก็เลยบอกว่าโอ้ยขอเดชะขอเดชะท่านเอ๋ย การชนะในสงครามคือจังกับพระองค์เนี่ยแม้จักร้อยเทื่อพันเทื่อหรือว่าแม้จักแสนเทื่อก็ตามข้าน้อยเห็นว่ายังบ่ประเสริฐดอกข้าน้อยว่า เอ้าเป็นหยังเจ้าจึงว่าจังซั่น เจ้าเว้าจังซี่เจ้าก็ดูหมิ่นเฮาติว่าซั่น พระราชาก็ตัดด้วยความ ที่ว่าโอ้ยบ่ คือบ่ มีความพอใจว่าซั่นไปคุณจิตคุณใจอยู่ว่าคำเว้าจังซี่นี่แสดงว่าเจ้านี่ มาดูหมิ่นเฮาติว่าซั่น ผู้ชายผู้นั้นก็เลยบอกขอเดชะโอ้ยข้าน้อยเนี่ยบ่ได้หมิ่นท่านดอกบ่ได้หมิ่นท่านดอก แต่ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นจังซี่ ก็คือว่าความชนะใดๆที่บุคคลชนะแล้วแต่ว่ากลับแพ้ได้อีกความชนะนั่นมันบ่เด็ดขาดบ่ประเสริฐ ต้องเป็นความชนะที่บุคคลชนะแล้วบ่กลับแพ้อีกมันเป็นความชนะที่เด็ดขาดมันจึงสิประเสริฐก็น้อยว่า เอาการที่เฮาผาบปรามโจรเทื่อนี้เนี่ยเฮาก็เป็นฝ่ายชนะโดยเด็ดขาดโจรจะบ่อาจสิกลับมาสู่อีก ที่ว่าความชนะของเฮาบ่เด็ดขาดได้จังไดวะ พระราชาก็เว้ากับผู้ชายผู้นั้น โอ้ยขอเดชะขอเดชะว่าซั่น การที่พระองค์เนี่ยไปปราบข้าศึกศัตรูลาบคาบ ไปชนะเอาแว่นแคว้นขึ้นได้นั่นที่ถือว่าเด็ดขาดบ่ได้ดอก เพราะว่าโจรผู้ร้ายพวกเดียวกันหรือว่าพวกอื่นเนี่ยอาจสิกำเริบขึ้นมาอีกย่ำใดก็ได้ และก็บ่แน่ว่าเข้าต่อไปเนี่ยพระองค์สิชนะหรือบ่ บางเทื่ออาจสิเพียกพล้ำตามธรรมดาแห่งการสงครามก็เป็นได้เด้อว่า ความเพียงพล้ำนี่มันอาจสิมีได้ว่า แม้ว่าพระองค์สิมีความเก่งกาจเป็นอัศจรรย์ชนะได้ทุกเทื่อไปก็บ่ได้หมายความว่าสิบ่มีมือแพ้ มันสิต้องพ่อมือแพ้เขาจัก ข้าวหนึ่งเทื่อหนึ่งจนได้ละ ข้าน้อยโอละขอประทานโอกาสเว้าความจริง นี่ล่ะคือผู้ละ เมื่อฮอดวันล้มหายตายจากนั่นล่ะสิเห็นความแพ้อย่างสิ้นเชิง เพราะว่าความตายเนี่ยมันเป็นความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่และก็บ่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงได้ ความตายเนี่ยมันเป็นสาเหตุแห่งความพ่ายแพ้ทุกชนิดก็คือการแพ้สงครามแพ้ความหักแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แล้วพระองค์นี่สิบอกว่าเป็นความชนะเด็ดขาดจังใดใด ดังนั้นแม้พระองค์สิชนะข้าศึกตั้งพันเทือหรือว่าแสนเทือก็ยังนับว่าเป็นความชนะเด็ดขาดบ่ได้ดอกขน้อยว่าแต่ พระราชาพ่อได้ฟังจังสั่นก็เลยถามขึ้นอีกบอกว่าเอ้า แล้วความชนะที่เจ้าว่าชนะเด็ดขาดเป็นความชนะประเสริฐเจ้าหมายถึงความชนะอีหยัง ผู้ชายผู้นั้นก็ตอบด้วยความหนักแน่นว่า คือจังซี่ขน้อยความชนะนั่นนี่ก็คือความชนะตัวเอง หรือว่าเว้าให้ชัดๆให้มันเห็นชัดก็คือว่าชนะศัตรูคือกิเลสภายในตัวเองได้นั่นแหละ การชนะกิเลสบ่ว่าสิเป็นความโลภความเกลียดแค้นความลุ่มหลงงมง่ายถ้าแม้นว่าสามารถชนะได้มันก็ชนะเทื่อเดียวแต่ว่าเมื่อชนะแล้วมันก็แล้วนี่ล่ะกิเลสสิบ่มีมือมาก่อร่างสร้างโตมาเฮ็ดอันตรายได้อีกถ้าแม้นว่าเฮาชนะนี่ล่ะความโลภความโกรธความหลงได้เด็ดขาดเนี่ยไอ้เจ้าโลภะโทสะโมหะราคะโทสะโมหะมันสิบ่มาทำอันตรายได้อีก การชนะกิเลสได้เพียงเทื่อเดียวนับว่าเป็นจอมทัพผู้สูงสุดได้ ดังที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ขน่อย พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ว่าผู้ชนะมนุษย์คู่สงคราม แม้ล้านคนก็ยังสู่ผู้ชนะตนเพียงผู้เดียวบ่ได้ ผู้ชนะตนได้นับว่าเป็นจอมนักรบสั้นเยียบในสงครามชีวิต ชายหนุ่มผู้นั้นพอเว้าจบลง พระราชาพอได้ฟัง ซึ่งเป็นคำของพระโพธิสัตว์ เนื่องจากว่าชายหนุ่มผู้นั้นบ่แม่นชายหนุ่มธรรมดาเป็นพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญเพื่อความหลุดพ้น ท่านก็เลื่อมใสศรัทธาอย่างหลวงหลายเกิดปีติสมนัสในหมักหัวใจ และก็ได้น้อม จิตน้อมใจไปในการบรรพชาการบวช ก็เลยได้ถามบอกว่าโอ้ยท่านผู้เจริญ สิไปไสต่อไปอีกแล้ววะโอ้ยข้าน้อยก็สิเข้าป่าหิมพานต์ผู้แล้วบวชเป็นพระฤาษีจนกว่าสิล้มหายตายจากสิ้นชีวิตผู้แล้วว่า พระราชาพ่อได้ฟังจังสันก็ลุกจากหม่องนั่ง ได้กราบพระโพธิสัตว์แล้วกับประกาศแก่ทหารทั้งหลายบอกว่าท่านทั้งหลายจงรับคำปฏิญาณของเฮาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเฮาขอคืนสมบัติให้พวกท่านเด้อจงหาบุคคลที่เหมาะสมสืบสมบัติต่อไปเด้อส่วนเฮานี่เอาสิไปบวชเป็นฤาษีคือจังกับพระอาจารย์นี่แล้วว่าซั่น พวกทหารพวกเจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็ ทัดท่านแล้วโอ้ยว่าซั่นโอ้ย อย่าไปท้ออย่าไปท้อว่าซั่น พระองค์อย่าไปท้อว่าซั่นแต่ว่าพระราชาตอนนี้พอได้ฟังคำของ ชายหนุ่มผู้นั้นก็ได้เดินตามทางพระโพธิสัตว์เข้าสู่ป่าหิมพานต์ บางคนบางส่วนเจ้าหน้าที่ที่มีความศรัทธาในคำสอนก็เดินตามโพธิสัตว์เข้าไป ในป่าหิมพานต์บวชเป็นพระฤาษี ส่วนผู้บ่ได้ตามไปก็กลับสู่นครพาราณสีดำเนินชีวิตไปตามยถากรรมจนถึงการอวสานแห่งชีวิตคือกันนี่ล่ะออกตนญาติโยมโสปุโสคอน อันนี้ก็เป็นนิทานธรรมบทเป็นนิทานชาดก มันมีอยู่ในชาดกญาติโยมสุปุโสคอนนี่ล่ะในเรื่องนี้นี่โอ้ยเพิ่นสอนดีคือหยังเนี่ย ตอนนั้นเดี๋ยวคุณเป็นเน้นหน่อยแปลหนังสือก็กันเนี่ยแปลหนังสือ แปลบาลีกันนะตอนนั้นก็บ่ได้มีความรู้สึกว่าโอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นคำสอนดอก ตอนนั้นก็แปลหนังสือเพื่อหวังที่สิให้มันสอบได้นี่ล่ะญาติโยมเนาะเพื่อให้มันสอบได้ว่าซั่นไปแปลได้สอบได้ แต่ว่ามาเบิ่งถึงธรรมะแล้วนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ เป็นความ สอนหรือว่าเป็นคำสอนที่มีมันคุณค่าแต่โดยเฉพาะชาดกเรื่องนี้เนี่ยมีคติคำสอน